สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน จะไปเที่ยวต่างประเทศทั้งที หลายสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องคำนึงถึงนอกจากความสวยงาม ความสะดวกสบาย การช้อปปิ้ง หรือตะลุยกินตามร้านต่างๆแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือความปลอดภัย ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญของการท่องเที่ยว และตัวของนักท่องเที่ยวเอง ประเทศไหนได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยไม่มีอันตราย เราก็สามารถเที่ยวได้อย่างสบายใจ วันนี้ทางช่อง THTTV Today จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ 10 อันดับเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ 10 เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เมลเบิร์น เป็นเมืองหลวงของรัฐวิกตอเรีย ที่แต่เดิมเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศออสเตรเลีย เมลเบิร์นเป็นเมืองที่อากาศดี ไร้มลพิษ มีธรรมชาติอันงดงาม และศิลปะวัฒนธรรมที่น่าสนใจ สำหรับนักท่องเที่ยวนั้นอากาศจะดีมากๆในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งตรงกับฤดูใบไม้ร่วง อากาศจะมีความพอดี ไม่หนาวเย็นหรือร้อนจนเกินไปว่ากันว่าผู้คนที่นี่เป็นคนที่มีอารมณ์ขัน ยิ้มแย้ม และนี่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญในการต้อนรับผู้ที่มาเยือนในเมืองนี้ เมืองเมลเบิร์นนั้นยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งกาแฟ และผู้คนที่นี่ก็จริงจังและพิถีพิถันในการทำกาแฟกันสุดๆ ในเมืองยังประกอบไปด้วยร้านค้าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าสุดหรูระดับไฮเอนด์ หรือจะเป็นบูธร้านค้าเล็กๆ ขายเครื่องประดับเก๋ๆตามท้องถนนในเมืองและไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนในเมืองเมลเบิร์น คุณก็จะเจอผู้คนเข้ามาพูดคุยทักทายกับคุณเสมอ อันดับที่ 9 โซล ประเทศเกาหลีใต้ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้นั้น เป็นทั้งเมืองหลวงและแหล่งเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวที่สำคัญ และที่เที่ยวชื่อดังมากมาย ตั้งแต่พระราชวังเก่า วัดโบราณ ที่ชมธรรมชาติสวยๆแทบทุกฤดูกาลแหล่งช้อปปิ้งดังๆ แถมยังอยู่ใกล้เมืองไทยอีกด้วย กรุงโซล เมืองหลวงของเกาหลีใต้อายุมากกว่า 600 ปี ที่อนุรักษ์ความเก่าแก่โบราณให้กลมกลืนกับความทันสมัย ศูนย์กลางเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรม ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำ ความเก่าแก่และทันสมัยที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวของกรุงโซล ทำให้ที่นี่เป็นที่เที่ยวที่น่ามาเยือนที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนักท่องเที่ยวจะได้เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่จะช่วยปลุกเรื่องราวในอดีตให้มีชีวิต และเติมสีสันให้กับปัจจุบัน อันดับที่ 8 โคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์ก โคเปนเฮเกน ผู้คนต่างเรียกขานเมืองนี้ว่าเป็นเมืองในเทพนิยาย เพราะมีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่จัดว่า perfect เลยก็ว่าได้ ทั้งยังห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม มีลักษณะของการผสมผสานวิถีชีวิตที่หลากหลาย นับเป็นเมืองที่น่าสนใจอย่างมาก ถ้าได้มาสัมผัสบรรยากาศจะต้องรู้สึกเหมือนผ่อนคลายดั่งต้องมนต์ เดนมาร์กเป็นประเทศที่ส่งเสริมความเสมอภาคทั้งหญิงและชาย มีระบบดูแลสุขภาพของรัฐ ที่ทุกคนเข้ารักษาโรงพยาบาลฟรี ผ่าตัดฟรี ประชาชนได้รับการศึกษาฟรีทุกระดับชั้น นักศึกษาปริญญาตรีและโทจะได้รับทุนการศึกษารายเดือน มีสวัสดิการของภาครัฐดูแลเด็ก ผู้ว่างงาน ผู้เจ็บป่วย และผู้สูงอายุ มีความปลอดภัยสูง อาชญากรรมต่ำ ประเทศมีความมั่นคง ผู้คนมีความเป็นมิตร และยังเป็นเมืองที่อากาศดีเป็นอันดับที่ 4 ของโลก มลภาวะต่ำ และมีทางเท้าที่อำนวยความสะดวกปลอดภัยให้กับผู้คน อันดับที่ 7 วอชิงตัน ดี.ซี. ประเทศสหรัฐอเมริกา สถานะทางการเมืองของเมืองแห่งนี้มักเป็นสิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในใจ แม้ว่าประวัติศาสตร์ด้านการเมืองที่เข้มข้นจะฝังแน่นอยู่ในทุกอณูของวอชิงตัน ดี.ซี. แต่เหตุผลที่คุณจะรักเมืองหลวงของสหรัฐแห่งนี้มีมากมายมากกว่านั้นหลายเท่า วอชิงตัน ดี.ซี. จุดศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์และเรื่องของการเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากจะเป็นต้นกำเนิดของประชาธิปไตยในประเทศแล้ว ยังเต็มไปด้วยพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ อนุสรณ์สถาน และอนุสาวรีย์อันทรงคุณค่า ไปจนถึงอาหารท้องถิ่นรสเลิศอีกด้วย ขุมทรัพย์ประจำชาติ ประวัติศาสตร์อเมริกัน และการเมืองระดับนานาชาติ ทั้งหมดรวมอยู่ศูนย์กลางของเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาแห่งนี้นั่นเอง อันดับที่ 6 โตรอนโต ประเทศแคนาดา โตรอนโตเป็นเมืองที่สะอาดที่สุดและปลอดภัยที่สุดในอเมริกาเหนือ ความเป็นมิตรของผู้คนที่นี่เป็นที่รู้กันดีทั่วโลก ผสมผสานกันระหว่างคนหลายเชื้อชาติทำให้โตรอนโตมีชีวิตกลางคืนที่มีสีสัน และร้านอาหารให้เลือกหลายชาติ นักเรียนมีโอกาสมากมายที่จะได้ศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนต่างวัฒนธรรมที่นี่ เช่น การเดินเที่ยวชมเมือง เยี่ยมพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์ ดูภาพยนตร์ ชมสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อมากมาย โตรอนโตยังเป็นหนึ่งในเมืองที่พูดภาษาอังกฤษที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดาอีกด้วย อันดับที่ 5 ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย สำหรับซิดนีย์นั้น ถือว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและสีสัน เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังและปัจจุบัน เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว แฟชั่น การค้า การเงิน การธนาคาร ทั้งสถาปัตยกรรมที่สวยงาม บรรยากาศชายหาดผ่อนคลายแบบออสซี่ ห้างหรูเก่าแก่ ตลาดปลาใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลก หรือสวนสัตว์ริมอ่าวที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ก็รวมกันอยู่ที่นี่ นอกจากนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่สวยงาม และน่าอยู่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และความปลอดภัยนั้นก็จัดอยู่ในท็อป 5 อีกด้วย อันดับที่ 4 อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เมืองอัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีคลองมากกว่า 165 แห่ง จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์ งานศิลปะของจิตรกรชื่อดังระดับโลก เมืองเล็กๆ สุดชิลที่มีตำแหน่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ ต้องบอกเลยว่าการมาเที่ยวอัมสเตอร์ดัมนั้น มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย ทั้งล่องเรือ ปั่นจักรยานชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมระดับท็อป สถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ที่สวยงามอีกมากมาย และงานศิลปะฝีมือศิลปินชื่อดังเพียบ และเมืองนี้มีอัตราการเกิดอาชญากรรมรุนแรงน้อยมาก อันดับที่ 3 โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น ตามมาด้วยท็อป 3 ของเรานั่นก็คือเมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น สำหรับโอซาก้า ถือว่าเป็นเมืองที่ครบเครื่องของการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะมีธรรมชาติ ของกินแสนอร่อย และย่านท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากมาย และยังเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตอันดับที่ 2 ของประเทศญี่ปุ่น รองจากโตเกียวอีกด้วย โอซาก้ามีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจที่แตกต่างหลากหลายมากมาย ครบทุกรสชาติไม่ว่าจะเป็น วัดวาอาราม ปราสาท สวนสนุก ตลาดท้องถิ่น และแหล่งช้อปปิ้งอีกหลากหลายแบบให้เลือกอีกด้วย คนโอซาก้าเป็นคน friendly มีความเป็นมิตรมาก ถ้ามีโอกาสก็ลองชวนคนโอซาก้าคุยดูได้ ไม่แน่เราอาจจะได้สัมผัสญี่ปุ่นในมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมก็เป็นได้ อันดับที่ 2 สิงคโปร์ อันดับที่ 2 ห่างกันเพียง 0.5 คะแนนเท่านั้น ประเทศสิงคโปร์ ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่เป็นประเทศที่มีความปลอดภัย และอัดแน่นไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ สิงคโปร์ ประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง มีองค์ประกอบและบริษัทที่น่าเชื่อถือ เป็นเมืองที่มีอัตราการก่ออาชญากรรมต่ำมาก อีกทั้งยังมีสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพ จึงไม่แปลกใจที่สิงคโปร์จะเป็นตัวเลือกยอดนิยมของนักศึกษาต่างชาติที่ต้องการเรียนต่อในเอเชีย สิงคโปร์กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฮิตมากในหมู่คนไทยที่ต้องการไปเที่ยวต่างประเทศที่ใกล้ และสะดวกในการเดินทางด้วยเวลาเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้น อันดับที่ 1 โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยมากๆ แต่ปีนี้เมืองที่ได้แชมป์คือเมืองโตเกียว ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น โตเกียว เมืองที่มีสีสันจากอดีตที่ไม่เคยจางหายไปกับกาลเวลา วัฒนธรรมซึ่งหลอมรวมเข้ากับความทันสมัย จนเป็นสิ่งดึงดูดให้นักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกเข้ามาสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นความเจริญในภาพของเมืองหลวง ตึกละฟ้า หรือศาลเจ้าที่ซ่อนอยู่ที่ตอบทุกความต้องการของนักท่องเที่ยว โดยโตเกียวนั้นจะมีแผนที่ข้อมูลอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจ เราควรดูแผนที่ข้อมูลอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจประกอบ เพื่อตรวจสอบข้อมูลความปลอดภัยภายในเมืองโตเกียว หรือว่าไม่ปลอดภัย นอกจากนี้ยังสามารถปรึกษากับป้อมตำรวจเมื่อเจอเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ หรือมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ตึกของเมืองก็ถูกสร้างและออกแบบมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหวอย่างดี เพราะประเทศญี่ปุ่นมักเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้ง จากคะแนนที่ได้มากถึง 92 คะแนน นั่นเป็นการยืนยันได้อย่างดีเลยว่ามาเที่ยวโตเกียวแล้วสบายใจแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่ละประเทศมีจุดเด่นที่ต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือความปลอดภัยที่เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยว และผู้คนในประเทศนั่นเอง ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณครับ